4 ท่าบริหารสร้างความสมดุลให้คนสูงอายุครับ ท่าที่ 1 เป็นท่ายืนขาเดียวครับ เริ่มแรกนะครับให้ใช้มือแตะเบาๆทั้งสองข้าง พอเริ่มชินให้แตะแค่ข้างเดียวครับ ยืนให้ได้ข้างละ 20 วินาทีนะครับ แล้วสลับเปลี่ยนข้างทำครับ พอเริ่มชำนาญนะครับให้แกว่งขาเล็กน้อยเหมือนเลียนแบบท่าเดินครับทำประมาณ 20 วินาทีเหมือนเดิมครับ แล้วเปลี่ยนข้างทำนะครับทำประมาณสัก 3-4 เซตต่อวันนะครับ ท่าที่ 2 เราเรียกว่าท่าเดินต่อขานะครับ ให้เดินแบบเท้าต่อเท้าไปเรื่อยๆนะครับ ท่านี้ต้องระวังนะครับ เพราะถ้าไม่เคยทำอาจจะล้มได้ ต้องมีคนประคองในช่วงแรกๆครับ ของคุณแม่ผมนะครับทำวันแรกๆนี่เซไปเซมาเลยครับ ถ้ามีกระจกส่องนะครับก็ทำให้ท่านสามารถเห็นการเคลื่อนไหวของตัวเองได้ดีมากขึ้นครับทำช้าๆไม่ต้องรีบครับ เดินไปเดินกลับประมาณ 5-10 เมตร ก็เพียงพอครับทำประมาณ 3-4 รอบนะครับ พอทำไปทัก 2 สัปดาห์ก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ก็คือเดินได้มั่นคงและไม่เซไปมาครับ ท่าที่ 3 เราเรียกว่า sit to stand นะครับ หรือเปลี่ยนอิริยาบถจากนั่งเป็นยืนครับ หาเก้าอี้นั่งที่มั่นคงนะครับ ให้เอามือวางที่ลำตัว